ร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่ห้าได้นำกำลังพลกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่ห้ามากระทำพิธีส่งกำลังพล
ฉันคือหนึ่งคน ที่ทนฟันฝ่าพลังศรัทธาคือสิ่งดีได้มาเท่ากัน เหมือนกันทุกที่เตรียมใจที่มีให้มันคงเข้าไว้ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย
ขอขอบคุณท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะคะ ที่ได้เปิดโอกาสให้ทหารหญิงได้ปฏิบัติหน้าที่ได้เหมือนกับทหารชายค่ะทำให้ได้มีโอกาสในการทำงานในครั้งนี้ค่ะ ค่ะ ไปที่นู่นก็ปฏิบัติหน้าที่เป็นพลวิทยุค่ะ สัญญาว่าจะตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ จะไม่ทำให้เสียชื่อเสียงของกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะ
ค่ะ ดิฉันจ่าสิบโทหญิง วิมลพันธ์ ยามสำรวนค่ะ ตำแหน่งในสนาม เจ้าหน้าที่เครือข่ายและดาวเทียมค่ะ สำหรับการได้ไปปฏิบัติภารกิจที่ประเทศเซาท์ซูดานค่ะ เป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งที่ได้ทำเพื่อกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะ และเพื่อความเท่าเทียมของกำลังพลหญิงและกำลังพลชายค่ะ อย่างที่ท่านผบสูงสุด ท่านพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการให้กำลังพลหญิงปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ค่ะ ดิฉันจะทำหน้าที่ให้เต็มที่และดีที่สุดค่ะ
รู้สึกแบบปลื้มใจก็ดีใจมากนะคะ ที่ลูกอยากไปแล้วลูกทำสำเร็จในครั้งนี้อะค่ะ
โปรดจงมั่นใจที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคน อย่าสนใจใคร อย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ